เรื่องแรกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้แจ้งคณะรัฐมนตรีให้ทราบนะครับว่า พลิกโฉมประเทศถือเป็นวิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอให้ส่วนราชการช่วยดำเนินการทุกมิติทั้งทางด้านเกษตรเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับทุกหน่วยงาน เพื่อเดินหน้าลดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ขณะเดียวกันนะครับต้องช่วยกันสร้างสรรค์สินค้าใหม่ๆนะครับเพื่อส่งออกตามแนวเศรษฐกิจ BCG รวมทั้งการให้ความสำคัญนวัตกรรมท้องถิ่นนะครับสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมฉบับที่ 13 นะครับ เรื่องที่2นะครับท่านนายกรัฐมนตรี ยังห่วงใยสถานการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่งมีน้ำท่วมหลายพื้นที่ เกิดจากอิทธิพลของมรสุมนะครับโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการนะครับให้ทุกหน่วยงานนะครับเตรียมความพร้อมเตรียมแผนรองรับน้ำท่วมนะครับและก็ออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงนะครับได้ลงพื้นที่ รวมทั้งขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ออกไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องที่3นะครับท่านนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงความสำคัญของวัฒนธรรมนะครับ โดยมีเด็กไทยและก็ศิลปินไทยนะครับโดยเฉพาะ น้องลิซ่านะครับซึ่งไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกนะครับแต่ว่ายังไม่ลืมวัฒนธรรมไทยนะครับโดยรัฐบาลนะครับพร้อมสนับสนุนเยาวชนไทยคนไทยที่มีความสามารถ และก็ เป็นที่ชื่นชมนะครับ รัฐบาลก็ส่งเสริมเต็มที่นะครับ เรื่องที่4นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพอใจการควบคุมแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับและก็ สถานการณ์นะครับดีอย่างต่อเนื่อง ผู้ติดเชื้อก็ลดจำนวนน้อยลงนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กทมและก็ทั่วประเทศนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับที่ช่วยเหลือกันและก็ทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ คณะรัฐมนตรีนะครับมติครม.นะครับเรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัตินะครับมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนรายจ่ายค่าซื้อชุด ATK นะครับ ซึ่งจากการที่รัฐบาลนะครับประกาศปรับมาตรการกิจการต่างๆสามารถเปิดบริการได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนะครับก็มีผู้ประกอบการนะครับให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะครับโดยเฉพาะมีการใช้ชุดตรวจ ATK ตรวจพนักงานและลูกจ้างนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่มีรายจ่ายในการซื้อชุด ATK แบบเร่งด่วนนะครับเพื่อใช้สำหรับพนักงานลูกจ้าง สามารถนำมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีได้นิติบุคคลเพิ่มขึ้นได้อีกเป็นจำนวน50%หรือ 1.5 เท่าของรายจ่ายที่จ่ายไปนะครับโดยมีผลตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับที่ ดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ เรื่องที่2นะครับ เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนโดยดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย โดยมีสาระสำคัญ 2 มาตรการหลักนะครับได้แก่ 1. การออกวีซ่าประเภทผู้พำนับระยะยาวนะครับ 2. การแก้ไขกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติ โดยมอบหมายให้กับทาง BOI กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการคลังนะครับไปพิจารณาดำเนินการที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวนะครับ โดยในส่วนที่1นะครับในส่วนการออกวีซ่าประเภทผู้พำนับระยะยาว สำหรับชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงต้องการอยู่ระยะยาว มีกลุ่มเป้าหมาย4กลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มประชากรผู้มีความมั่งคั่งนะครับ กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทยนะครับและก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ ที่มีประสบการณ์ทำงานในภาคอุตสาหกรรมเป้าหมายอย่างน้อย5ปีนะครับเช่นยานยนต์สมัยใหม่อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับการแพทย์ครบวงจรหุ่นยนต์การป้องกันประเทศนะครับ ซึ่งจะได้รับข้อยกเว้นสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นการยกเว้นให้ผู้ถือวีซ่าประเภทผู้พำนับอาศัยระยะยาวและวีซ่าประเภทสมาร์ทวีซ่า ทั้งหมดไม่ต้องมีหนังสือแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบหากอยู่เกิน 90 วันนะครับ ในส่วนที่2นะครับการแก้ไขกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อดึงดูดชาวต่างชาตินะครับเช่น การบริหารจัดการทำงานและอนุญาตให้คนต่างด้าวสามารถทำงานให้นายจ้างทั้งที่อยู่ในและอยู่นอกราชอาณาจักรได้การยกเว้นหลักเกณฑ์การกำหนดให้การจ้างคนต่างด้าว1คน ต้องจ้างงานพนักงานคนไทยทำงานประจำ4คน การยกเว้นภาษีประเภทต่างๆและระเบียบวิธีปฏิบัติด้านศุลกากรนะครับ โดยคาดว่ามีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับ5ปีนะครับตั้งแต่ปี 65 ถึงปี 69 นะครับคาดว่าจะสามารถดึงดูดชาวต่างชาติจำนวน 1 ล้านคนให้ย้ายมาอยู่ในประเทศไทยต่อไป 2 นะครับเพิ่มปริมาณเงินใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจจำนวน 1 ล้านล้านบาท เพิ่มปริมาณเงินลงทุนในระบบเศรษฐกิจ8แสนล้านบาท และก็เพิ่มรายได้ทางภาษีนะครับ 2.7 แสนล้านบาทนะครับ เรื่องที่3นะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางจำนวน 3,851.23 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยปี 64 และบรรเทาปัญหาภัยแล้งนะครับปี 64 และปี 65 จำนวน 3,378 รายการนะครับ โดยจากการประเมินนะครับปัจจุบันนะครับพบว่ามีพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยจำนวน 71 จังหวัดและมีพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง35 จังหวัด 34 จังหวัดนะครับ การอนุมัติงบดังกล่าวก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการระบายน้ำในช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกายน 2564 รวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำในฤดูฝนเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับปี 64 กับปี 65 เป็นพื้นที่เป้าหมายที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็แผนงานโครงการที่เสนอขอรับงบประมาณในครั้งนี้ต้องสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 120 วันและไม่เกิน มกราคม 2565 นะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกเรื่องนะครับ ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับมีภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเดินทางไปตรวจเยี่ยม น้ำท่วมพื้นที่น้ำท่วมในจังหวัดชัยนาทนะครับโดย ท่านนายกรัฐมนตรีจะตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยานะครับเพื่อเป็นการเตรียมรับน้ำเหนือไหลหลากนะครับและก็วางแผนในการป้องกันน้ำท่วมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อด้วยเรื่องการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน 3 จังหวัดชายแดนใต้นะคะ จะขยายไปอีก 3 เดือนค่ะ รายละเอียดก็คือว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกไปอีก 3 เดือน มีผลตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึง 19 ธันวาคม 2564 ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจะยกเว้นอำเภอศรีสาคร อำเภอสุไหงโกลก และอำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดยะลา ยกเว้นอำเภอเบตง และอำเภอกาบัง จังหวัดปัตตานี ยกเว้นอำเภอไม้แก่น และอำเภอแม่ลานค่ะ เรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของการ อนุมัติงบกลางเพื่อใช้ในการอุดหนุนแก่เกษตรกรโครงการส่งเสริมปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์ เป็นไปตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอนะคะ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลางของปี 2564 รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 869 ล้านบาท เพื่ออุดหนุนเกษตรกรของโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ ปี 2562 และงบประมาณที่กระทรวงเกษตรขอมาอีก 47.86 ล้านบาทนั้นก็จะให้ใช้งบของกรมการข้าว โดยไปปรับแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายของงบประมาณปี 2564 ค่ะ นอกจากจะอนุมัติงบกลางเพิ่มแล้ว คณะรัฐมนตรีก็ยังอนุมัติขยายระยะเวลาการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ จากเดิมที่จะสิ้นสุดปีงบประมาณ 2564 ให้ไปสิ้นสุดปีงบประมาณ 2565 นะคะ โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยได้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งอยู่ภายใต้นโยบายการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวและรายได้ของเกษตรกร และการบริหารจัดการข้าวตลอดห่วงโซ่อุปทาน วงเงินที่เคยอนุมัติไปแล้วตั้งแต่ต้นนะคะ เป็นระยะเวลา 5 ปี คือปี 2560 ถึง 2564 เนี่ยวงเงินทั้งสิ้น 9,696 ล้านบาท และในครั้งนี้ก็อย่างที่เรียนไปแล้วคืออนุมัติงบกลางเพิ่มให้อีก 869 ล้านบาท สำหรับเกษตรกรที่สนใจร่วมโครงการนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเพื่อชดเชยรายได้จากการผลิตข้าวที่ได้ผลผลิตลดลงในระยะเริ่มต้นของการผลิตแบบระบบอินทรีย์ จะได้รับการอุดหนุนต่อเนื่อง 3 ปีไม่เกินรายละ 15 ไร่นะคะ สำหรับการดำเนินการที่ผ่านมาถ้านับตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2562 นั้น มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการในพื้นที่ 58 จังหวัด จำนวนทั้งสิ้น 5,818 กลุ่ม มีเกษตรกรกว่า 130,000 ราย รวมพื้นที่ 1,200,000 ไร่นะคะ จำนวนเกษตรกรที่ปลูกแล้วและได้รับและผลผลิตได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ที่เรียกว่า Organic Thailand มีจำนวน 826 กลุ่มเกษตรกรนะคะ คิดเป็นจำนวน 16,000 กว่าราย รวมพื้นที่ก็เกือบ 200,000 ไร่ค่ะ ก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลส่งเสริมให้เกษตรกรไม่ว่าจะปลูกข้าวหรือพืชชนิดอื่น ให้ลดการปลูกแบบใช้สารเคมีมาปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ เรื่องที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับท่าทีของประเทศไทยในเวทีสหประชาชาตินะคะ ในวันที่ 14 กันยายนนี้จะมีการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 76 ที่สำนักงานใหญ่ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ และในการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยก็จะต้องแสดงท่าทีที่จะแสดงออกในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบร่างเอกสารท่าทีไทยสำหรับการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ซึ่งร่างเอกสารนี้ก็จะเป็นการแสดงออกว่าท่าทีของประเทศไทยนั้นมีความสอดคล้องกับผลประโยชน์ของประเทศ และส่งเสริมให้ประชาคมระหว่างประเทศตระหนักถึงบทบาทของไทยในฐานะสมาชิกที่ดีขององค์การสหประชาชาติค่ะ รวมถึงเป็นการแสดงจุดยืนและท่าทีของไทยในประเด็นต่างๆที่มีความสัมพันธ์มีความสำคัญแล้วก็เป็นที่กังวลของ ในเวทีระหว่างประเทศด้วย เช่นในเรื่องของสาธารณสุข สิ่งแวดล้อม ความมั่นคง ขอยกตัวอย่างบางประเด็นให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะว่าในรายละเอียดเอกสารท่าทีเนี่ย ก็จะประกอบด้วยการให้ความสำคัญกับการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาการสนับสนุนแหล่งพลังงานใหม่และพลังงานหมุนเวียนการจัดการภัยพิบัติและการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด -19 ประเทศไทยก็จะเน้นย้ำบทบาทของการปฏิบัติการรักษาสันติภาพ ต่างๆและให้ความสำคัญกับการดำเนินงานด้านสันติภาพของสหประชาชาติและการแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัยอย่างยั่งยืน ประเทศไทยก็จะส่งเสริมให้ความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคแอฟริกาในฐานะเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจและการพัฒนาโดยใช้หลักการ ความเท่าเทียมความไว้เนื้อเชื่อใจและผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างให้ทราบคือประเทศไทยจะให้ความสำคัญกับประเด็นความร่วมมือระหว่างประเทศว่าด้วยการควบคุมสารเสพติดระหว่างประเทศการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาและมาตรการขจัดการก่อการร้ายสากลค่ะอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของท่าทีของประเทศไทยนะคะ ยังอยู่กับเรื่องของต่างประเทศอีกสองวาระนะคะ เป็นเรื่องของอาเซียนด้านสตรีค่ะ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนงานคณะกรรมการอาเซียนด้านสตรีพ.ศ. 2564 ถึง 2568 ค่ะ ซึ่งจะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 38 ระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคมนี้ แล้วก็เรื่องของความร่วมมืออาเซียนด้านสตรีนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขึ้นมา แผนงานของคณะกรรมการอาเซียนด้านสตรีเนี่ยที่มีเป้าหมายร่วมกันก็ตั้งไว้ว่าจะมุ่งปฏิบัติเพื่อบรรลุความเสมอภาคระหว่างเพศและการเสริมพลังของสตรีและเด็กทุกคนแบ่งเป็น 7 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็คือส่งเสริมการใช้ข้อมูลจำแนกเพศและสถิติหญิงชาย ซึ่งในส่วนราชการทุกๆด้านทุกๆองค์กรเนี่ยจะต้องมีการบันทึกข้อมูลจำแนกเพศหญิงและเพศชายเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนงานและกำหนดนโยบายที่มีมิติเกี่ยวกับเพศภาวะ ด้านที่2คือการบูรณาการความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะประชาชนจะต้อง มีความเข้าใจในการบูรณาการมิติเพศภาวะในการทำงานประเด็นด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในทุกภาคส่วนของอาเซียน ส่งเสริมสตรีและเด็กหญิงให้มีส่วนร่วมในการจัดการและบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมจากภัยพิบัติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้ก็เป็นบางส่วนใน 7 ด้านที่ประเทศไทยและอาเซียนจะไป หารือในแนวทางร่วมกันนะคะที่เกี่ยวกับสตรี สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยเราก็จะได้เสนอกรอบแนวคิด 2 โครงการที่จะไปเสนอต่อประเทศสมาชิกในอาเซียนด้วยกันก็คือการพัฒนาคู่มือการเรียนการสอนเพื่อขจัดอคติทางเพศและการใช้ภาษาเชิงลบในกระบวนการศึกษา และจะเสนอเรื่องของการพัฒนาแนวทางในการขจัดอคติทางเพศและการใช้ภาษาเชิงลบในระบบการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางให้ประเทศสมาชิกได้ขจัดเรื่องอคติระหว่างหญิงชายนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะที่ต้องการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างชายหญิงและเพศที่3ด้วย เรื่องสุดท้ายของดิฉันค่ะจะเป็นเรื่องของ ปฏิญญาร่วมระหว่างอาเซียนกับสหราชอาณาจักรเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุน 11 สาขาด้วยกันค่ะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างปฏิญญาร่วมว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนาคตระหว่างสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนั่นเองกับสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือซึ่งรวมกันแล้วก็จะเป็นสหราชอาณาจักรนั่นเอง ปฏิญญาร่วมอันนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อกำหนดทิศทางการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุน 11 ด้านที่จะร่วมกันขับเคลื่อนคือ 1. การฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากโควิด 2. การเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานอาเซียนสหราชอาณาจักรและการคงไว้ซึ่งการเปิดตลาดร่วมกัน ความเป็นเลิศด้านกฎระเบียบนวัตกรรมดิจิทัลการให้บริการทางการเงินการเติบโตอย่างยั่งยืนโครงสร้างพื้นฐานทักษะและการศึกษา การพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อยการส่งเสริมบทบาททางเศรษฐกิจของสตรีและการเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐและเอกชนค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับสหราชอาณาจักรค่ะ